สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญเป็นแม่ขาวค่ะตอนนี้ก็กะว่าจะอยู่ไปเรื่อยๆ แต่ที่ยายเพ็ญ ที่จะมาพูดนี้จะมาเตือนภัยค่ะ ส่วนข่าวนี้เพื่อนๆก็เคยได้ยินมาก่อนเหมือนกัน พักหลังนี้จะหนาหูมาก ยายเพ็ญก็ได้ยินข่าวนี้เรื่อยๆค่ะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดกับตัวเอง แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดกับญาติพี่น้องลูกหลานของตัวเอง แต่เรื่องนี้มันก็ประมาทไม่ได้ มันเกิดได้กับทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็เลยจะขอโอกาสมาเตือนภัย ทั้งๆที่ยายเพ็ญก็เป็นแม่ขาวอยู่ แต่ก็จะออกมาเตือนภัยในช่วงเวลาที่มันเกิดทันทีทันใดค่ะ เพื่อทุกคน หรือว่าเผื่อ บางคนจะมีความคิดเห็น หรือหาทางออกว่าจะทำยังไงค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ พี่สาวของยายเพ็ญเป็นมะเร็งเลือด มะเร็งกระดูก นอนติดเตียงต้องใช้เงินเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะแพมเพิร์ส แล้วก็เครื่องมือใช้ทำความสะอาด มันแพงมาก ทั้งยาทั้งอะไร แกก็บ่นนั่นแหละ แกอยากจะไป แต่แกก็ไปไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ถึงอายุขัย ทีนี้แก ได้ยิน พี่ชายบอก พี่ชายคนโตมาเยี่ยมแกเมื่อสองสามวันที่แล้ว แล้วพี่ชายแกก็บอกว่า ลูกสาวของเขาที่อยู่กรุงเทพ โทรไปหาแม่เขา โทรไปหาพ่อเขา บอกว่ามีเงินในธนาคารเท่าไหร่ ถอนออกมาให้หมดเลย เพราะว่า เพราะว่าเพื่อนของเขาเนี่ย โดน โดนขโมยเงินในธนาคาร คือเงินธนาคารในธนาคารน่ะ มันหายไปเฉยๆค่ะ พอดี พี่สาวของยายเพ็ญนี่ก็นอนซาเล้งไปเนาะ ก็คุยกันก่อนนั่นแหละว่าจะไปยังไงก็หาทางออก แกนั่งไม่ได้ แกก็คือจะเข็นเตียงไปก็ไม่ได้ เพราะว่าเตียงเตียงนอนมันเข็นไปไม่ได้ แกก็เลยนั่งรถซาเล้งคือไม่ได้นั่งนอนค่ะนอนรถซาเล้งเอาเบาะนุ่มๆมาวางแล้วก็เอาขาชันขึ้นเพราะว่ารถซาเล้งมันสั้น ก็ขับช้าๆไปค่ะถนนก็ขรุขระไปลำบากมากๆพอไปถึงธนาคารก็ขึ้นไม่ได้ก็ต้อง เอ่อเชิญเชิญนายธนาคารเอ่อเชิญนาย เชิญนายธนาคารลงมาพบแกข้างล่าง ทีนี้แกก็เอาหนังสือไปด้วยก็ยื่นแล้วก็จะขอถอนเงินออกมาใช้ตามปกติ ที่แกจะถอนเงินออกไปใช้นั้นเพราะว่าบัตรน่ะมันหมดอายุค่ะ แกไม่รู้ตัวว่าบัตรหมดอายุ ปกติน่ะลูกสาว จะไปถอนเงินให้ ให้เอ่อถอนออกมาเฉพาะพอใช้แต่ทีนี้บัตรหมด ก็ถอนออกไม่ได้ เขาบอกว่าบัตรบัตรหมดว่าอย่างนั้นพี่สาวก็เลยต้องไปเองพอไปถึง ก็ยื่นหนังสือให้แล้วก็จะขอเบิกเงินพอนายธนาคาร ดู ดูเงินจะให้เบิก แกเบิกออกไม่ได้เพราะเข้าไปดูแล้ว เงินไม่เหลือเลยค่ะเงินศูนย์หมดเลย เอ่อแกก็จำได้ว่าเงินในธนาคารน่ะมันมีอยู่ประมาณสามหมื่นกว่า ที่ยายเพ็ญเพิ่งจะส่งไปให้เมื่อเดือนก่อนนู้น ก็ดีนะที่ที่ไม่ส่งไปเยอะกว่านี้ เพราะว่าปกตินี่จะส่งให้เขาพอดีเดือนที่แล้วนี่ไม่ได้ส่ง เพราะว่า ถ้าส่งทุกเดือนเลยมันก็เสียค่าธรรมเนียมแพงค่าส่งแพงนะคะก็เลยส่งเดือนเว้นเดือน ก็บังเอิญไม่ได้ส่งใหม่แล้วกะว่าจะส่งเยอะกว่านี้ด้วยบังเอิญ แฟนเป็นคนเตือนบอกว่าทำไมจะต้องส่งไปเยอะทีเดียวส่งไปพอใช้ได้ไหมก็เลยส่งไปพอใช้อย่างที่เขาบอกมันเหมือนกับว่าอ่าบุญช่วยนะคะที่ไม่ให้ส่งเยอะกว่านี้ วันนี้พี่สาว วันนี้ยายเพ็ญโทรไปหาที่เมืองไทยโทรไปหาประจำค่ะทีนี้เอ่อเห็นแกนอนอยู่ในเตียง ร้องไห้และแกก็เล่าให้ฟังว่าแกไปธนาคารมาเรื่องที่เล่าบอกเมื่อกี้นะคะแต่ถอนออกไม่ได้เพราะเงินหมดแกก็ร้องไห้ แล้วยายเพ็ญก็ถามว่า อ่าเป็นยังไงเจ็บปวดตรงไหนมั่งมีอะไรมั่งคิดว่าแกเจ็บแกปวดเนาะเพราะว่าบางครั้งนี่แกก็ เอ่อเป็นหนักแกก็ไม่ไหว แกก็บอกว่าเงินในธนาคารน่ะหมดแล้ว มันไม่เหลือเลยมันหายหมดเลยเขาว่าอย่างนั้น เอ่ เขาก็เสียใจก็รู้อยู่ว่าเสียใจเพราะเงินมันเยอะกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ยายเพ็ญก็เหงื่อตกยางออกเหมือนกันค่ะลำบากประหยัดเต็มที่เลย จะใช้เองก็ยังไม่ได้ใช้เลยใช้น้อยที่สุดใช้แต่ส่วนที่จำเป็นที่สุด แม้จะซื้อกินก็ต้องพลิกเงินพลิกทองก่อนที่จะซื้อดูราคาดูแล้วก็ดูอีก ทีนี้ อืมนั่นแหละก็นึกถึงตัวเองก็หาเงินลำบาก พี่สาวเขาก็สงสารน้องสาวอยู่อันนี้ก็เข้าใจแต่ก็เลยบอกพี่สาวบอกว่าร้องทำไมไม่ต้องร้องหาทางออกดีกว่า เพราะว่าถ้าร้องแล้วก็บอกถึงว่าเอ่อแกโมโหหรือจิตตกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันร้องไห้แล้วก็มันทำอะไรไม่ได้แต่ก็เข้าใจแก เพราะว่ายายเพ็ญก็ ก็เคยร้องไห้เหมือนกันเคยเสียใจอย่างนี้เหมือนกันก็ โดนหลอกทองไปห้าบาท โดนหลอกไปสองบาท โดน อ่า แล้วก็โดนปล้นไปสามบาทรวมเป็นห้าบาทตอนที่อยู่เมืองไทยตอนที่ไปไทยค่ะไปเที่ยว แต่ก็ก็เสียใจไม่ได้เสียใจจะว่าเสียใจก็ใช่แต่ ใช้คำว่าเสียดายมากกว่าค่ะเสียดายมากกว่าจะหาได้กว่าจะสะสมได้ ทีนี้ นั่นแหละก็ก็ก็เข้าใจแกก็เลยบอกว่าอย่าร้องไม่ต้องร้อง ก็เลยบอกให้แกใจเย็นๆหาทางออกเอาไว้ พอดียายเพ็ญก็วุ่นวายอยู่ทางวัดนี้พอดีกำลังจะถวายเพล เอ่อพอถวายเพลเสร็จ ยายเพ็ญก็เลยถาม หลวงพ่อที่นี่บอกว่าจะให้ทำยังไง เพราะว่ายายเพ็ญก็ไม่ค่อยจะมีปัญญาเท่าไหร่เนาะก็พูดตรงๆนั่นแหละเขาก็เลยบอกมาหลวงพ่อบอกว่าให้เอาหนังสือน่ะไปเอ่อไปให้เขารันให้เขาไปดูว่าเอ่อเงินเข้าน่ะ เมื่อไหร่ออกเมื่อไหร่แล้วมันจะมีมีมีโค้ดของมันมีโค้ดของมันจะบอกเลข ว่าเข้าไหนออกไหน แล้วก็ให้ไปแจ้งตำรวจส่วนพี่สาวก็บอกว่าแจ้งธนาคารแล้วบอกธนาคารแล้วแต่ธนาคารก็ไม่ทำอะไรทำอะไรไม่ได้ ทำได้อยู่แต่ ยายเพ็ญบอกว่าต้องเอาหนังสือไปให้เขาดูให้เขา ติดตาม ให้ติดตามรอยธนาคารจะต้องรับผิดชอบเพราะว่าธนาคารน่ะเอาเงินเข้าไปเก็บเอาไว้แล้วก็กินดอกเวลามันหายไปอย่างเงี้ยธนาคารก็จะต้องรับผิดชอบ ถ้าธนาคารรับไม่รับผิดชอบแล้วจะเอาเงินคนอื่นเขาไปเก็บไว้ในธนาคารทำไม แล้วยายเพ็ญก็บอกบอกเอ่อพี่สาวว่าอย่างนี้ต้องเดินเรื่องนะต้องบอกเขานะ ธนาคารเขามีความมั่นใจว่าเขาดูแลเงินของเราได้นั่นแหละเขาถึงรับฝากแล้วก็กินดอกด้วย แล้วก็เอ่อ แล้วก็เขาจะต้องบอกธนาคาร อ่าให้เดินเรื่องให้ แล้วก็จะต้องไปแจ้งตำรวจด้วย และแกก็นอนนอนเสียใจแกบอกว่าแกจนปัญญาเพราะว่าแกนอนอยู่ที่เตียงจะไปแจ้งได้ยังไงจะไปบอกได้ยังไงจะไปโทรหาใคร แล้วแกก็ไม่พูดแล้วแกก็ไม่เก่งเรื่องอย่างนี้ แล้วแกก็ไม่มีกำลังที่จะพูดเลย แกบอกแกเหนื่อย แล้วจะโทรไปหาเขาจะไปเดินเรื่องได้ยังไง แค่แค่ ยายเพ็ญโทรไปหาเขาเขาก็เหนื่อยแล้วเขาคุยบอกเขาไม่ไหวแล้วเขาวางโทรศัพท์ก็นอนดูโทรศัพท์แล้วก็นอนหลับตา อะไรเงี้ยเขาจะคุยไม่ไหวเพราะเขาเหนื่อย เหนื่อยมากเขาใช้พลังในการพูด ยายเพ็ญก็เลยก็เลยบอกว่าให้ไปหาอ่าให้ไปหา อ่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะไปแจ้งไปแจ้งเขาไม่ได้ไม่ได้หรอกไม่ใช่ไปแจ้ง ยายเพ็ญบอกไม่ใช่ไปแจ้งอ่ายายเพ็ญบอกว่าให้ไปขออ่าให้เขาช่วยเหลือเพราะว่าตัวเองก็นอนติดเตียงพูดก็พูดไม่ได้ไม่มีกำลังที่จะพูดเลย คนที่เขาเดินได้วิ่งได้น่ะให้เขาช่วยหน่อยเพราะว่าตัวเองก็เป็นลูกบ้านเนาะ เป็นลูกบ้านเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ให้ผู้ใหญ่เขาช่วยหน่อยเพราะว่าตัวเองอ่ะขยับเขยื้อนไม่ได้เลยเจ็บปวดนอนติดเตียงแล้วลูกก็ช่วยอะไรไม่ได้ลูกก็ไม่พูดพูดไม่เป็น คือเหมือนคนไม่มีคำพูดพูดน้อยมาก ลูกลูกสาวเขาก็ อยู่กับแม่เขานั่นแหละ แต่เขาเป็นคนที่พูดน้อยคือไม่มีคำพูด ว่างั้นเถอะ นั่นแหละทีนี้ก็เลยหาทางออกคนไหนช่วยได้ก็ช่วยแต่ทีนี้แกไม่มีเงินใช้ไม่มีเงินซื้อแพมเพิร์สเลยแล้วก็เงินที่จะใช้ส่วนตัวแกเพราะแกต้องใช้ แกกินอาหารปกติไม่ได้แกต้อง กินแบรนด์กินนมกิน เอ่อซื้อกินของพวกนี้แกต้องมีตังค์ เพื่อที่จะที่จะไปซื้อเพราะแกจะเหนื่อยแกกินไม่ได้เลยแกกลืนลงไม่ได้แกไม่ไหวต้องกินแบรนด์มั่งกิน กินเอ่อของที่มีกำลังอ่ะดื่ม ของที่มีกำลังนะจ๊ะนั่นแหละ ทีนี้ก็ไม่รู้จะไปยืมเงินใคร แกก็นึกอยู่ บอกให้แกยืมเงินใครได้ก็ยืมไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวยายเพ็ญจะจะหาทางส่ง ส่งไปให้แกแต่ไม่ใช่ธนาคาร เก่าแล้วก็ไม่ใช่เบอร์เก่าต้องเป็นธนาคารคนอื่น ต่อไปนี้ยายเพ็ญก็จะ ไม่ส่งแกให้ไม่ส่งให้แก เยอะหรอก เงินสามหมื่นนี่เยอะมาก ยายเพ็ญหาลำบากมาก ที่หาหามานะหาลำบากมาก เพราะวันนี้ก็ ทุกวันนี้ก็เริ่มกินเงินป่วยแล้วค่ะ พี่ก็ป่วยน้องก็ป่วย น้องสาวอยู่ทางนอร์เวย์ก็กินเงินป่วยแล้วค่ะ ก็เคยกินก็กินมาตลอด แต่ตอนนี้กำลังกินเงินป่วยถาวร เขาจะให้เงินป่วยถาวร เพราะว่ายายเพ็ญทำงานไม่ได้ ทีนี้พี่สาวนอนติดเตียงก็ป่วยนอนติดเตียง ก็ทำงานไม่ได้ ก็ต้องอาศัยเงินป่วยของยายเพ็ญอีก คนป่วย กินเงินของคนป่วย นี่แหละค่ะ ยายเพ็ญก็ป่วยนี่แหละก็ได้มีโอกาสมาวัดบ่อย เพราะว่ามีอิสระ ก็วันนี้ไหว้พระสวดมนต์แล้ว อันนี้ดึกแล้วนะคะ ตอนกลางคืนแล้ว ไหว้พระสวดมนต์ แล้วยายเพ็ญก็ไปกรวดน้ำให้เขา ไปกรวดน้ำให้เขาให้ขโมยคนนั้นน่ะ จงมีดวงตาเห็นธรรม ให้เกรงกลัวต่อบาป เขาจะได้เลิกทำซะ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นกรรม ยายเพ็ญน่ะ กินเงินป่วย แล้วเอาเงินป่วยของยายเพ็ญน่ะ ส่งไปให้พี่สาวที่ป่วยนอนติดเตียง คนที่เขาเอาไปน่ะ เขาบาปมาก บาปมากจริงๆ เขาจะ อ่า เขาหากินไม่ขึ้นนั่นแหละ เขาต้องเอาเงินนั้นมาคืน ถ้าเขาไม่เอาคืนนะ เขาจะทำมาหากินไม่ขึ้น แล้วตัวเขาเองก็จะป่วยไปด้วย เพราะยายเพ็ญก็ป่วย แล้วพี่สาวของยายเพ็ญที่ส่งเงินไปให้เขานั่นก็ป่วย เงินน่ะ เงินของคนป่วย ถ้าเขาเอาไปเขาก็จะป่วยหนัก และทำมาหากินไม่ขึ้น แล้วเงินที่เขาเอาไปใช้ ถ้าตกชั่วลูกชั่วหลานมันก็ไปอยู่กับลูกกับหลานเขาด้วย เพราะว่ากรรมเวรน่ะ หรือบุญกุศล หรือกรรมหรือเวรน่ะ มันเป็นเผ่าเป็นพันธุ์ แต่ที่พูดอยู่นี้ ยายเพ็ญก็นึกอยู่เหมือนกันว่า ถ้าไม่ใช่คนในธนาคาร ก็ต้องเป็นลูกเป็นหลานคนใกล้ตัวของตัวเอง ยายเพ็ญก็กลัวเหมือนกัน กลัวเป็นลูกหลานของตัวเอง เพราะว่า เพราะว่าลูกสาวเป็นคนกดตังค์ให้ เวลาจะใช้ก็ต้องไปกดตังค์ เอ่อ กดเสร็จก็เอาบัตรมาให้แม่ ไปกดออกมาเฉพาะพอใช้ แต่ตอนนี้ยายเพ็ญโทษใครยังไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาไป คนในธนาคาร หรือคนใกล้ตัว หรือว่าคนข้างนอกเข้าไปแฮ็ก แต่คนเข้าข้างนอกก็เข้าไปแฮ็กเนี้ย มันจะยากหน่อย เพราะว่า อ่าพี่สาวไม่เคยใช้บัตรธนาคารซื้ออะไรทางออนไลน์ หรือไม่เคยใช้บัตรอะไรนอกลูกนอกทางสายอื่นแกกดตัง ออกจากธนาคารอย่างเดียวจริงๆค่ะเพราะว่าแกใช้บัตรไม่เป็น แกนอนติดเตียงแกใช้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าใช้ไม่เป็นแกใช้ไม่ได้เลย นอกจากไปกดออกเท่านั้น มีแต่รายการกดออก ก็เลยไม่รู้ว่าจะสันนิษฐานว่าใครเป็นคนเอาไป งงอยู่ว่าใครเป็นคนเอาไป แล้วพี่สาวเป็นคนบอกเองว่า แกดูทางทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าไม่ใช่ทางอินเทอร์เน็ตทาง YouTube นะคะ แกบอกว่ามีคนแก่คนหนึ่งแกสะสมมาตลอดชีวิตห้าล้าน แล้วเงินหายไปเฉยๆ เงินหายไปทางธนาคารแต่ พักหลังช่วงหลังแกบอกว่า แกได้คืน ได้เงินคืน แต่ก็หวังว่าพี่สาวก็คงจะได้เงินคืน เพราะว่าทางธนาคารจะต้องรับผิดชอบ ถ้าทางธนาคารรับผิดชอบไม่ได้ แล้วจะทำยังไง เขาจะต้องรับผิดชอบเพราะว่าเขาเอาเงินของเราไปเก็บ ถ้าเขารับผิดชอบไม่ได้เขาจะเงินของชาวบ้าน เงินราษฎรไปเก็บไว้ในธนาคารทำไม เขาจะต้องรับผิดชอบได้ เขาจะต้องจ่ายให้ให้พี่สาว ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่เดินเรื่องเขาก็จะไม่ติดตามให้ ถ้าไม่ทำอะไรเลยเขาก็จะไม่ติดตามให้เราจะต้องเดินเรื่อง แต่พี่สาวนอนติดเตียงแกจนปัญญาเพราะว่าแกพูดก็ไม่ได้ แกพูดนิดหน่อยแกก็เหนื่อย และแกก็ขยับตัวไม่ได้ นอนซาเล้งกลับ กลับมาก็ไม่ไหวเพราะว่าแกแกระบม เพราะว่าแกเป็นมะเร็งเลือดมะเร็งกระดูกทั้งตัวและกระดูกก็กร่อนหมดขยับตัวแทบไม่ได้เลยค่ะ ถ้าใครมีไอเดียยังไงก็ ก็แนะนำยายเพ็ญด้วยนะคะเพราะว่ายายเพ็ญจะลง YouTube ด่วนเลยค่ะ เผื่อได้คำตอบจากเพื่อนๆแล้วก็ขอให้เพื่อนๆจงระวังเนื้อระวังตัวใครมีเงินมีทอง แต่ก็ยายเพ็ญก็คิดแล้วว่าถ้าไม่เอาเงินไปเก็บไว้ธนาคารเพราะว่าที่ธนาคารน่ะเป็นที่ปลอดภัยแต่ทุกวันนี้มันไม่ปลอดภัยแล้วแล้วจะให้พวกเราทำยังไงกัน คนที่มีเงินสดน่ะ จะไปเก็บไว้ที่ไหน จะให้พี่สาวเก็บไว้กับตัว แล้วจะเก็บไว้ยังไง มันก็อันตรายไม่อยากให้แกเก็บไว้ไว้กับตัว ทีนี้ กะว่าจะยืมธนาคารของคนอื่น อาจจะเป็นคนอื่นในครอบครัวของตัวเองแล้วก็เป็นญาติเป็นโยม ส่งไปให้ญาติโยมเขาแต่พอใช้แล้วก็ให้เขาถอนไปให้ พี่สาวดีกว่าต่อไป อันนี้คือทางทางออกฉุกเฉินค่ะแต่ทุกวันนี้แก ไม่มีเงินที่จะใช้ แล้ว ยายเพ็ญก็ส่งยังไม่ได้ เขาจะต้องส่งธนาคารเบอร์ใหม่มาให้ มันก็ต้องใช้เวลา มันวุ่นวายค่ะขอให้เพื่อนๆจงโชคดีระวังเนื้อระวังตัว ขอให้มีเงินมีทองของตัวเองอย่าให้ใคร มาลักมาขโมยได้ขอให้ปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนค่ะ แล้วขอให้คนที่ขโมยเงินของพี่สาว ของยายเพ็ญไปจงมีดวงตาเห็นธรรมและเกรงกลัวต่อบาป สาธุ คุยกันค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่รับฟัง โชคดีทุกคนค่ะนอนหลับฝันดีตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ยิ้มไว้ก่อนค่ะยิ้มสู้